รวมมิตรสารพันเอื้องสายนะครับ กล้วยไม้สกุลเอื้องสายเป็นกล้วยไม้ลำหวายนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ให้ดอกเมื่อ อ่าผลัดใบนะครับผลัดใบแล้วก็จะให้ดอก เป็นกล้วยไม้ที่มีดอกหอมมาก วันนี้บานมาพร้อมกันเยอะครับ ทั้งสายหลวง สายน้ำผึ้ง สายเมี่ยงกิ่งดำ กลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวนเลยครับ กล้วยไม้พวกนี้จะทิ้งใบแล้วก็ให้ดอกนะครับ ตามข้อที่เคยเป็นข้อใบก็จะมีตาดอกออกมาแทน สีเหลืองนี้ ใสเมี่ยงกิ่งดำนะครับ ตาดอกสีเหลืองเนี่ยสายเมี่ยงกิ่งดำ สีขาวเนี่ย สายน้ำผึ้งครับ ส่วนสีม่วงอมชมพูนี่คือสายหลวงครับ สายหลวงจะหอมที่สุด และก็ใหญ่ที่สุดครับ สายน้ำผึ้งครับสีขาวเนี่ยกลีบนวลมากครับ ที่ได้ชื่อว่าสายน้ำผึ้งเพราะว่ากลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งครับ ส่วนอ่าส่วนสายหลวงเนี่ย เป็นกล้วยไม้ที่โตที่สุดในสกุลเอื้องสายครับ ส่วนสายเมี่ยงกิ่งดำเนี่ย ลำต้นก็จะดำฝ่าเอื้องสายชนิดอื่นๆนะครับ เมื่อดอกเข้าโรยก็ก็จะมี ตะเกียงนะครับ ตะเกียงก็คือหน่อที่หอกจากลำต้นครับ สามารถแบ่งไปปลูกเป็นกอใหม่ได้ ส่วนกอเดิมก็จะมีหน่อหอกออกมาจาก โคนต้น เรียกว่าขยายพันธุ์ได้ทั้งสองทางนะครับ เพราะว่ากอเดิมก็จะมีหน่อใหม่หอกขึ้นมา ส่วนที่ลำต้นก็จะมีหน่อ ให้ได้ขยายพันธุ์ไปอีกหนึ่งกอนะครับ ไปปลูกใหม่ได้อีกหนึ่งกอนะครับ นี่ก็คือตะเกียงของเอื้องสายนะครับ ตะเกียงจะมีใบนะครับ กอนี้ยังไม่ทิ้งใบนะครับเนี่ยบางลำก็เพิ่งจะเริ่มทิ้งใบ ส่วน ลำอ่อนๆนะยังใบยังเขียวอยู่ครับ มีใบแบบนี้คือว่ายังไม่ให้ดอกนะครับ เอื้องสายจะต้องทิ้งใบก่อนจึงจะให้ดอกนะครับ อย่าง สายหลวงครับ หอมเผื่อแผ่เพื่อนบ้านเลยครับ อันนี้สายเมี่ยงกิ่งดำนะครับ ดอกจะคล้ายกับสายน้ำผึ้งลาว อันนี้สายม่วงครับ มีหลงมานิดหน่อยครับแค่สองดอก สายหลวงลาวเนี่ยหอมสามบ้านเก้าบ้านเลยครับถ้าหากว่ากอใหญ่ๆ แต่มันไม่ค่อยแตกตะเกียงครับสายหลวง หน่อก็มีน้อยนะครับสายหลวงมาแค่หน่อเดียวครับ สายเมี่ยงก็เริ่มแทงหน่อนะครับ สายม่วงก็หน่อน้อยนะครับ ยังไม่แทงหน่อมาเลยครับ รากเดินดีแล้วนะครับ แต่ว่าหน่อยังไม่มี หอมนะครับ หอมมากเลย น่าจะเอาไปปลูกไว้ในสวนของพวกฟักแฟง พวกฟักพวกผลไม้ที่ต้องการผสมเกสรนะครับ น่าจะล่อพวกพึ่งผึ้งแล้วก็แมลงได้ เออ หลุด พยายามจะหลุดภาษาถิ่นทุกทีครับ พูดกลางเนี่ยผมไม่ถนัดเลย <laughs> ตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้งไทยนะครับ หรือว่าสายน้ำผึ้งป่าเหนือ ซึ่งสายน้ำผึ้งใต้ผมเคยลงไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ สายเมี่ยงกิ่งดำครับ อ่า อันนี้ตอนดอกเขายังไม่บานนะครับ นี่ครับ อีกสัก สามสี่ วันก็น่าจะบานครับ อ่า นั่นครับ แมลง จุกอยู่ด้านในเลยครับ เข้าไปมุดหัวอยู่เลย ความหอมของดอกไม้คงจะล่อมาครับ การเลี้ยงกล้วยไม้เอื้องสายเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงแบบใจดำนะครับ คือว่าหลังจากฤดูฝนเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยกล้วยไม้ก็จะเริ่มพักตัวนะครับ หลังจากนั้นกล้วยไม้ก็จะเริ่มทิ้งใบใบเหลือง อย่าใจอ่อนนะครับ บางคนพอเห็นว่าใบไม้เริ่มเหลือง ฉีดน้ำให้ใหญ่เลย ยิ่งเราฉีดน้ำกล้วยไม้ก็จะไม่ยอมทิ้งใบนะครับ เมื่อไม่ทิ้งใบเขาก็จะไม่ให้ดอก เช่นนั้นเราก็จะไม่มีโอกาสได้ชมดอกกล้วยไม้เลยครับ ต้องใจดำนะครับ รดน้ำให้บ้างนะครับ นานๆครั้ง แต่อย่ารดเยอะครับ ต้องใจดำเข้าไว้เพื่อจะให้ได้ชมดอกมากๆ พอหมดฤดูฝนเราก็อัดปุ๋ยเร่งดอกเลยครับ หลังจากนั้นกล้วยไม้ก็จะเริ่มทิ้งใบ ทิ้งใบเนี่ยเราต้องใจแข็งนะครับ ฉีดปุ๋ยเร่งดอกอย่างเดียวเลยครับ ไม่นานตาดอกก็จะออกมาแทนที่ข้อใบครับ ถ้าเราใจอ่อนเนี่ยเป็นตะเกียงหมดครับ ไม่ทันได้ชมดอก